ลงไปขาแฮมลงไปก่อนเลยครับนี่นะฮะ ก้อนนะครับ ลงไปเลยครับขาไก่ลงไปเลย ไก่แก่นะครับแนะนำไม่ใช้ไก่แก่นะครับขาตั้งลงไปเลยครับตามด้วยกระดูกเล้งนะครับ ลงไปครับน้ำซุปก็ตุ๋นประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับก็สังเกตที่สีน้ำซุปนะครับนี่นะฮะจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ เครื่องซุปที่จะตุ๋นน้ำซุปต้มน้ำซุปนี่นะฮะก็จะมีขาไก่นะครับแล้วก็จะมีไก่แก่แล้วก็มีขาตั้งนี่นะฮะขาตั้ง แล้วก็เป็นกระดูกเล้งนะครับแล้วก็พิเศษ ก็จะเป็น ขาแฮมเป็นแฮมยูนานนะครับนี่นะฮะ แฮมยูนานนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะใส่ไปประมาณสองก้อนเครื่องซุปนี่นะครับท่านผู้ชม ก็ลวกทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะกระดูกเล้งนะครับกระดูกเล้งพอลวกเสร็จมันจะมีมันอยู่ตามสันหลังตรงนี้นะครับต้องเอาออกให้หมดนะครับตัวนี้จะทำให้น้ำขุ่นนะครับน้ำจะไม่ใสนะครับขาตั้งก็เช่นกัน ก็จะมีพอลวกจะมีเลือดมีอะไรล้างออกทำความสะอาดให้ดีนะครับแล้วก็เครื่องปรุงที่เติมลงไปในน้ำซุปนะครับก็จะมี เกลือ ผงปรุงรส น้ำตาลกรวดนี่นะฮะแล้วก็จะมี เป็น ซอสปรุงรสนะครับหรือจะใช้เป็นโชยุก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะแล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดองหนึ่งถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ แล้วเครื่องเทศเราก็จะใส่เป็นรากผักชีแล้วก็กระเทียม แล้วก็ พริกไทยเม็ดขาวพริกไทยเม็ดขาวจะเยอะนิดนึงสำหรับสูตรน้ำซุปก๋วยจั๊บนี่นะฮะจะมีกลิ่นพริกไทยโดดเลยนะครับนี่นะฮะจะได้กลิ่นพริกไทยที่แรงนิดนึงนะครับสำหรับสูตรน้ำซุปก๋วยจั๊บเดี๋ยวเราจะห่อ เป็นเครื่องเทศเรานะครับเราก็จะมีผ้าขาวบาง พริกไทยลงไป ใช้เชือกผูกเลยครับ ก๋วยจั๊บนี่ค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะเครื่องก็เครื่องน้ำซุปก็เยอะนะครับ ตัวเครื่องของก๋วยจั๊บเองก็เครื่องเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคนี่นะครับ เดี๋ยวก็จะไป ตุ๋นน้ำซุปกันวันนี้จะใช้เป็นเตาถ่านตุ๋นให้ชมกันนะครับใช้หม้อเบอร์ใหญ่นิดนึงเติมน้ำประมาณสิบลิตรนะครับ ลงไปขาแฮมลงไปก่อนเลยครับนี่นะฮะ ก้อนนะครับ ลงไปเลยครับ ตามด้วยขาไก่ลงไปเลย ไก่แก่นะครับแนะนำไม่ใช้ไก่แก่นะครับอ่าจะดีมากนะครับขาตั้งลงไปเลยครับ ไปครับ ก็ตามด้วยกระดูกเล้งนะครับ ลงไปครับ เราจะยังไม่ลงเครื่องเทศแล้วนะครับเดี๋ยวรอตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาลงเครื่องเทศนะครับ รวมถึงรสชาติ จะลงทีหลังนะครับเราจะตุ๋นน้ำซุปเราประมาณทั้งหมดประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาลงเป็นเครื่องเทศกันนี่นะครับน้ำซุปของเราก็ตุ๋นมาสักพักแล้วนะครับ ท่านผู้ชมต้อง คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะฟองนะฮะ ค่อยค่อยช้อนออกไปนะครับ ตัวนี้อาจจะทำให้น้ำซุปไม่ใสนะครับถ้าเกิดไม่ช้อนออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะเป็นฟองนี้นะครับช้อนฟองออกไปเรื่อยนะครับลงเครื่องเทศเลยครับลงไป แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงต่างนะครับเกลือลงไปเลยครับผงปรุงรสนะครับลงไปเลย น้ำตาลกรวดครับลงไปครับ ซอสปรุงรสครับลงไปครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนี่นะฮะหรือจะใส่เป็นกระเทียมดองเป็นหัวด้วยก็ได้นะครับไม่ผิดสูตรนะครับลงไปเลยครับ ใช้ไฟอ่าประมาณกลางๆนะครับอย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปถ้าเกิดน้ำซุปเราเดือด แรงเนี่ยน้ำซุปเราจะขุ่นนะครับจะไม่ใส เต็มที่นะครับ
Okay.
น้ำซุปก็ตุ๋นประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับก็สังเกตที่สีน้ำซุปนะครับนี่นะฮะจะเป็นสีเหลืองทองนะครับเคล็ดลับก็คือท่านผู้ชมอย่าลืม อ่าคอยตัก ฟองออกนะครับฟองที่มันขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็ช้อนออกไปนะครับ